อ่างหางสุข huh. ีโตมิขอให้ข้าพเจ้ามี จากุกภัยทัท้ทงสิ้นเพิยสัตว์เลสัตว์าสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนบุตเกิดแก่เจ็บตายเพื่อกันทั้งหมดทั้งสิ้นอกเวราโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพยาปชาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนึิงกันและกันเลย มีค่าโหดตุกจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกใจเลยสุขีอันตรารังปริหารันตุกจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้ผลจากทุกใจทางสชินเถิดข้ามดาของที่ส่วนกุศลในการถวายทานการรักษาศีลการเจริญภาวนาน กกุศลทุกครั้งของข้าพเจ้าแต่บิดามารดาทั้งหลายแต่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายแต่เทพร,รักที่คุ้มครองข้าพเจ้าทั้งหลายแต่เจ้าที่เจ้าทางทั้งหลายแต่เจ้าป่าเจ้าเขาทั้งหลายแต่ลูกเทวดาทั้งหลาย อย่าได้มีความทุกข์กายทุกใจเลยอย่ามีเวรแก่กันและกันเลยจงมีความสุขตาสุขใจรักษาตนให้้มจากทุกภัยทั้งววงด้วยผลแห่งการถวายทานการรักษาศีลการเจริญภาวนาและการทำทุสลนทุกครั้งของข้าพเจ้าจงเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้า ความสุขความเจริญอย่าได้มีอุปสรรคใดๆเลยอย่าได้มีใครใดๆเลยอย่าได้มีอันตรายใดๆเลยอย่าได้มีโรคใดๆเลยเกิดในชาติใดบุกใดให้ถึงพรอมด้วยสา์สมบัติคุณ,คณสมบัติบริวาาสมบัติโูกสมบัติในทุกปกชาติและจงเป็นปัจจัย ให้บรรลุพระนิพพานในอนาคตการทางใจมีเธอ